สวัสดีครับสำหรับผู้ที่กำลังชมถ่ายทอดสดอยู่ณเวลานี้นะครับ วันนี้นะครับถือเป็นอีกวันที่วงการ e-sport ของเรานะครับ ที่จะก้าวหน้ามากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เพราะที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ คือการแถลงข่าวโครงการความร่วมมือระหว่างสมาคมกีฬา e-sport แห่งประเทศไทยและบริษัท BIGBOT AI จำกัดนะฮะเอาความสั้นๆครับมาทำความรู้จักกับทั้งสององค์กรกันสักเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะทราบอยู่แล้วเรื่องของสมาคมนะครับ โดยสมาคมกีฬา e-sport ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นสร้างขึ้นมาเพื่อ พัฒนากีฬา e-sport ประเทศไทยนะครับ ให้เป็นในรูปแบบที่ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาบุคลากรในสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นเลิศนะครับ รวมถึงวิชาชีพต่างๆนะครับ รวมถึง มีหน้าที่นะครับในการสร้างนักกีฬาทีมชาตินะครับ เข้าร่วมการแข่งขันในมหกรรมกีฬาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซีเกมหรือเอเชียนเกมที่กำลังจะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้นะครับ รวมถึงชิงแชมป์โลกในหลายรายการที่สมาคมส่งเข้าร่วมมานั่นเองนะครับ ส่วนทาง BIGBOT AI นะครับ หลายท่านนะครับอาจจะไม่คุ้นหูกับชื่อนี้เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าพูดถึง AI ผมเชื่อว่าหลายท่านรู้จักกันดีนะครับสำหรับ AI นะครับ ก็ทาง BIGBOT นะครับคือโปรแกรมอัจฉริยะนะฮะที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ Generative AI นะครับ ซึ่งเป็นมันสมองของปัญญาประดิษฐ์นั่นเองนะครับ ที่เราสามารถเข้ามาช่วยเหลือนะครับอำนวยความสะดวก หรือเป็นเสมือนผู้ช่วยส่วนตัวนะครับ และสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่าง ไม่มีขีดจำกัดอีกด้วยนะครับ ซึ่ง ในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากผู้แทนของทั้งสององค์กรนะครับ ที่จะมาประสานความร่วมมือกันนะครับ โดยตัวแทนจากสมาคม คือคุณสันติโหลทองนะครับพี่ชายผมเองนะครับนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทยครับ และท่านต่อมานะครับ คือคุณดนุพงศ์ครับพัฒนผลนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท BIGBOT AI จำกัดนะครับและท่านสุดท้ายนะครับ คุณวรเศรษฐ์ครับโลดธัญพัฒน์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท BIGBOT AI จำกัดครับ ขอสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม งานพิธีของเรากันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเริ่มกันที่ท่านนายกของเราก่อนนะครับพี่สันติโหลทองนะครับ ขอเรียกพี่ติได้ไหมพี่ นะครับพี่ตินะครับ ก็ว่าการร่วมมือกับ BIGBOT AI นะครับ ทางสมาคมรู้สึกอย่างไรนะครับ และมีแผนอะไรในอนาคตที่จะได้เพื่อนใหม่อย่าง BIGBOT นะครับ เข้ามาร่วมเดินทางสาย e-sport ครับ
ก็เป็นคำถามที่ยาวนะครับ แต่ว่าทุกเรื่องที่สมาคมทำก็ไม่มีอะไรเล็กๆเลยสักครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับความร่วมมือครั้งนี้กับบริษัท BIGBOT AI นะครับ ข้อมูลของ BIGBOT AI คืออะไร เดี๋ยวรอท่านประธาน BIGBOT เป็นคนกล่าวนะครับ ส่วนของสมาคมกีฬา e-sport แห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมคณะกรรมการสมาคมทั้งหมดเนี่ยครับ เริ่มเล็งเห็นว่าการจับมือร่วมกันกับพันธมิตรภาคเอกชนทุกฝ่ายเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นและก็สร้าง ecosystem ของกีฬา e-sport ให้แข็งแรงขึ้นนะครับ แน่นอนครับฮาร์ดแวร์ gaming gear บริษัทเกม เจ้าของสถานที่สนามกีฬาสนามแข่งขันเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญ แต่สิ่งที่ ดูแล้วเหมือนกับทุกคนจะลืมไปนั่นก็คือ วิธีการดำเนินการธุรกรรมทางด้านการเงินนะครับ เราก็ศึกษามีการประชุมหารือกับผู้บริหารของ BIGBOT มา เป็นระยะเวลานานครับ ตั้งแต่เขาเริ่มโครงการจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมีความพร้อมที่จะเปิดให้บริการแล้ว เราจึงเลือกเอาวันนี้เป็นวันแถลงข่าวนะครับ BIGBOT AI ก็จะมาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับการดำเนินงานของสมาคมในเรื่องของการจ่ายเงินรางวัลในทัวร์นาเมนต์ที่ BIGBOT เข้ามาเป็น partner นะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกรายการแต่ในอนาคตเข้าใจว่าน่าจะครบนะครับ เพราะเราก็มั่นใจในเสน่ห์ของการทำงานรูปแบบของสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยของพวกเราทุกคนเหมือนกันนะครับ จากนั้นมาก็นักกีฬาก็จะสามารถเอาแต้ม BIGBOT เนี่ยเอาไปใช้แทนเงินสดได้นะครับ แล้วทุกครั้งที่นักกีฬาเราเอาแต้ม BIGBOT ไปใช้ เขาก็จะมีรายได้เกิดขึ้นด้วยนะครับ ยังสามารถหาเครือข่ายเป็น member ของส่วนตัวได้ สร้างระบบการใช้สอยกันเป็นวงเล็กๆ แล้วก็ค่อยขยายตัวเป็นวงใหญ่ระดับประเทศในที่สุด ในปัจจุบันสมาคมกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทยเรามีกลุ่มสมาชิกในภาคีเครือข่ายเรา เกือบ 40 จังหวัดทั่วประเทศก็อีก 30 จังหวัดไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่เนื่องจากว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาเรื่องระเบียบข้อบังคับการจัดตั้งสมาคม และชมรมกีฬาแห่งจังหวัด เมื่อหลังจากตรงนั้นแล้วนะครับ ทุกจังหวัดที่ร่วมงานกับสมาคมอย่างที่ย้ำนะครับ ที่มี BIGBOT เป็น partner อยู่ในอีเวนต์เฉพาะอีเวนต์นะครับ BIGBOT เป็น partner สมาคมแบบ Official แต่อีเวนต์แยกกันนะครับ ก็จะใช้สอยเรื่องของแต้ม BIGBOT Point เป็นหลักนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการอำนวยความสะดวก และการสร้างโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งก็เป็นการอดออมไปด้วยในตัวครับ
ครับ ก็หลังจากที่ได้ฟังนะครับเหตุผลที่ทำไมสมาคมถึงเข้าร่วมกับ BIGBOT นะครับ ทีนี้มาถึงทางฝั่ง BIGBOT AI แล้วนะครับ ว่าขอสอบถามคุณดนุพงศ์ครับว่าทำไม BIGBOT AI ถึงมีความสนใจในวงการ e-sport ทั้งที่ ดูแล้วยังไม่น่าเข้าถึงหรือเข้าได้นะครับ แต่ว่า มาเลือกสมาคมกีฬา e-sport แห่งประเทศไทยด้วย อันนี้ขอทราบเหตุผลเลยครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับต้อง ขอกล่าวคำขอบคุณทางท่านนายกสันตินะครับที่ได้ให้โอกาสบริษัท BIGBOT นะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็นะครับบริษัท BIGBOT ของเรานะครับเราทำเกี่ยวกับ2 บริการหลักๆนะครับ บริการแรกนะครับคือบริการ AI เราคงคุ้นหูกันนะครับในปัจจุบันเนี่ย AI เนี่ยมีอิทธิพลกับเรามากนะครับ แล้วก็เริ่มแพร่ขยายในประเทศเรานะครับ ของบริษัท BIGBOT เองนะครับ เราเป็นผู้พัฒนา AI นะครับใน 2 ส่วนสำคัญคือบริการ AI Text คือการค้นหาข้อมูล การย่อข้อมูล การ search หาข้อมูลด้วยปกติเนี่ยเราจะ search หาข้อมูลเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็มีหลายเว็บ แต่ถ้าเป็นของ BIGBOT เนี่ยนะครับพิมพ์คำถามสั้นๆ ก็จะได้ข้อมูลแบบเนื้อหาแบบสั้นๆ สรุปย่อมานะครับ อีกบริการหนึ่งก็จะเป็น AI Art นะครับ AI ที่วาดรูป ยกตัวอย่างนะครับ สมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะทำสติกเกอร์ไลน์เนี่ยนะครับต้องมีฝีมือในการวาดรูป สามารถตัดต่อรูปได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้ AI เนี่ย generative ออกมาเนี่ยได้ภายในไม่กี่วินาทีนะครับ ก็จะได้รูปที่สวยงามนะครับ หลากหลายสไตล์นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการใช้งานได้ฟรีแล้วนะครับที่Line BIGBOT นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับยังมี Ecosystem นะครับหรือ Community นะครับ Eco ตรงนี้เนี่ยมันประกอบด้วยร้านค้านะครับที่เข้ามาให้บริการกับสมาชิก BIGBOT นะครับ เข้ามาใช้บริการของ BIGBOT เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะได้รับ payment payback นะครับเรียกว่า payback กลับคืนไป เป็นคะแนนสะสม แล้วลูกค้าสามารถนำคะแนนตรงนี้กลับไปใช้จ่ายใช้ซ้ำได้อย่างไม่มีขีดจำกัดนะครับ ทุกครั้งที่จ่ายไปเนี่ยตัวผู้ใช้จ่ายจะได้รับกลับคืนมา รวมถึงยังสามารถทำเป็นแบบ affiliate ได้นะครับ affiliate คือเป็นตัวแทนสามารถนำ AI เนี่ยไปจำหน่ายได้นะครับ เป็นแบบโปรทำเป็นอาชีพได้ทำเป็นอาชีพเสริมทำเป็นอาชีพหลัก หรือจะมีการใช้จ่ายผ่าน BIGBOT นะครับ ผ่าน Payment ของเราก็จะได้รับเป็น Payback กลับคืนไปนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเรายังเปิดโอกาสให้กับสมาชิกสร้างเป็น community เล็ก ๆ ได้นะครับ คือการแนะนำเพื่อนมาเล่น AI ใช้ AI ฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน AI วาดรูปหรือ AI search text อะไรต่างๆนะครับที่เราเปิดให้บริการ แล้วก็ยังจะเข้ามาร่วมมือนะครับกับทางท่านนายกนะครับ เป็นเขาเรียกร่วมสนับสนุนโครงการต่างๆของ e-sport นะครับในการจัดการแข่งขันกีฬา <coughs> e-sport นะครับรายการต่างๆนะครับทัวร์นาเมนต์ต่างๆ มีการมอบรางวัลนะครับ มีการสนับสนุนรายการต่างๆ ที่ทางสมาคมเนี่ยได้มีการจัดนะครับ BIGBOT ก็จะ ร่วมมือนะครับ เรียกว่า ทุกโครงการนะครับที่ทาง e-sport ได้มีการจัดขึ้นมานะครับ ก็จะมีส่วนของ BIGBOT เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแจกรางวัลนะครับ แจก point นะครับ หรือจะเป็นแจกของชำร่วยเล็ก ๆนะครับ หรือเป็น point เล็ก ๆ ให้กับนักกีฬาก็ดีนะครับ หรือเหล่าเกมเมอร์ก็ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เท่ากับว่า BIGBOT AI นี่คือธุรกรรมทางการเงินอันนี้ผมพูดถูกต้องไหม
ใช่ครับ
นิดนึงนะครับเป็นธุรกรรมทางการเงินนิดนึงนะครับ แต่ว่าเท่ากับว่าอนาคตที่นักกีฬาของเราแข่งขันได้เงินรางวัลเนี่ยปกติจะได้เป็นอะไรพี่เงินสดนะครับก็มีนะครับเป็นเงินโอนเข้าบัญชีก็มีอาจจะมีการล่าช้าหรือว่าเดือนหนึ่งมั่ง2เดือนมั่งบางทีก็มีเรื่องนานนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น point ของ BIGBOT AI มันสามารถ add เข้าไปทันทีเลยนะครับก็คือจบปุ๊บได้เลยนะครับซึ่งเราก็ไปใช้ทางธุรกรรมต่างๆ
ได้เลยครับ ครับได้เลยทันที
ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ตอนแรกผมจะถามว่า ถึง BIGBOT อะไรที่ BIGBOT ตัดสินใจร่วมมือแต่บังเอิญ พี่อนุพงศ์ตอบหมดแล้วนะครับ
ครับ
แต่พี่สันติยังไม่ตอบครับผมถามเลยว่าทำไมถึงตัดสินใจร่วมมือกับ BIGBOT AI ครับ
การตัดสินใจครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากการ สานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ BIGBOT เนี่ยในวงการเกมผมขอพูดตามสิ่งที่ผมเข้าใจเลยแล้วกันนะครับก็ในวงการเกมเนี่ย
ครับ
BIGBOT ก็เขากำลังเดินเข้ามา ไม่ใช่คนนอกแล้วครับกำลังเข้ามาแล้วเขาก็แตะอยู่หน้าประตูเราเนี่ยแหละ ก็จำเป็นจะต้อง ต้อนรับนะครับเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้เขา นี่คือสายสัมพันธ์แรกที่เราจะมีต่อกันเพราะฉะนั้น คำปรึกษาเราก็คือว่าBIGBOT ครับตอนนี้นักกีฬาต้องการสปอนเซอร์ทีมนะครับ น้องๆบางคนแค่อยากได้เสื้อแข่งเขายังไม่มีเสื้อแข่งเลยนะครับก็อาจจะขอความอนุเคราะห์ช่วยดูแลนักกีฬาในหลายระดับที่มีโอกาสที่จะเข้าสู่การแข่งขันในระดับภาคระดับชาติหรือเป็นทีมชาติไปในที่สุดอันนี้คือส่วนแรกนะครับ ส่วนที่สองเราก็ต้องพอเรารู้จัก BIGBOT แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันแม้ว่าเราจะรู้จักกันมาเกือบเป็นเวลาเกือบปีก็ตามนะครับแต่มันยังน้อยเกินไปนะครับเราต้องศึกษากันเพิ่มขึ้นจากนั้นมาเราก็ถึงจะส่ง ส่วนที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ส่วนที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยนะครับว่า เกิดขึ้นมาเนี่ย นะครับ โทษนะครับ ไม่เหมาะเลยฮะโทษนะฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถที่จะแนะนำคนในวงการเกมให้รู้จัก BIGBOT เพิ่มขึ้นได้นะครับ ว่าเขาอยากจะใช้สอยเรื่องของ e-money หรือตัว point ของ BIGBOT นี่อย่างไรแล้วก็ศึกษาว่าตัว BIGBOT เองนั้นน่ะมีสถานภาพ ระดับเบสิกเป็นแบบไหนระดับสูงขึ้นเป็นแบบไหนซึ่งเดี๋ยวต้องขอ
ครับ
ข้อมูลจากท่านประธานเพิ่มขึ้นครับ
ครับ ก็ ทีนี้ ผมก็สามารถสรุปได้เลยว่า BIGBOT AI น่าจะเป็นธุรกรรมที่ผมกล่าวไปตั้งแต่ต้นนะครับทีนี้พอเป็นธุรกรรมการเงินแล้วเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายท่านมีธุรกรรมการเงินส่วนตัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็จะมีบัตรต่างๆหรือว่ามีจากเจ้าอื่นๆนะครับที่สามารถใช้สอยในร้านอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับทีนี้ผมอยากจะ
ครับ
ทราบว่าถ้า BIGBOT จะทำให้ผมปันใจออกจากที่ผมใช้อยู่ BIGBOT มีจุดเด่นอะไรจุดขายอะไรที่ บอกเลยว่าผมต้องไปสมัคร BIGBOT
อ่าก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอเรียนอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมไร้เงินสดอย่างแพร่หลายแล้วนะครับ
ครับ
BIGBOT เองเนี่ยก็ไม่มีการใช้เงินสดแล้วก็เป็นการใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันนะครับของธนาคารนะครับแต่การที่เราใช้จ่ายออกไปโดยทั่วไปเนี่ยเราซื้อของเนี่ยมันก็จะได้แค่สินค้านะครับแต่การที่เข้ามาซื้อของผ่านระบบ
ครับ อืมครับ
BIGBOT นะครับก็จะมี Payback หรือมีคะแนนสะสมกลับคืนไป มันเป็นการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ เพราะไอ้ลดค่าใช้จ่ายยังไงพอยที่ได้กลับไปเนี่ยสามารถนำไปใช้แทนเงินสดได้นะครับที่ร้านค้าทั่วไปนะครับหรือในร้านค้าที่เข้ามาร่วมใน
อืม
community ของ BIGBOT นะครับทุกครั้งที่ใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเป็นคะแนนก็จะได้รับคะแนนกลับขึ้นมาวนไปซ้ำๆนะครับซึ่งมันเป็นการเหมือนไปช่วยนักกีฬาหรือ
ครับ อืม
เกมเมอร์นะครับ
อืม
เป็นการลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้ขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็ยังทำเป็นแบบว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็น Affiliate ได้นะครับเราจะมีเป็นนายหน้านะครับสามารถจำหน่าย AI ได้เป็นฟังก์ชันพิเศษของทาง
อืม อ๋อ ครับ
BIGBOT นะครับคือทาง BIGBOT เนี่ยแบ่งลูกค้าหรือผู้ใช้งานออกเป็น 2 กลุ่มหลักนะครับก็คือกลุ่มทั่วไปสามารถใช้งาน
ครับ
AI ได้ฟรีนะครับทั้ง
อืม
Text ทั้งวาดภาพ แล้วก็ยังมีแบ่งออกเป็นขั้นโปรนะครับที่จะเป็นผู้ที่สนใจอยากทำเป็นธุรกิจนะครับไม่ว่าจะทำเป็นอาชีพเสริมทำเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ
ครับ
ในข้อมูลส่วนนี้อาจมันค่อนข้างยาวนะครับเดี๋ยวขอโอกาสหน้านะครับจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครสนใจนะครับทางเกมเมอร์นะครับที่สนใจอยากติดต่ออยากใช้บริการ
อืม ครับ
BIGBOT นะครับ ขอให้ท่านนะครับติดต่อมาทางสมาคม e-sport โดยตรงได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราได้มีการจับมือร่วมมือกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณฮะจริงๆผมชอบคำว่านายหน้ามากเลยนะครับ
ครับ
มันพอจะมีคำอธิบายว่านายหน้าไหม
นายหน้านะครับคือปัจจุบันเนี้ยธุรกิจเนี่ยเราต้องบอกเลยว่า
ครับ
มันค่อนข้างทำยากนะครับค่อนข้างทำยากนายหน้าคือไม่จำเป็นต้องมีเงินลงทุนคุณก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้
อืม อืม ครับ
นะครับก็คือเริ่มต้นธุรกิจแบบไม่มีเงินลงทุนนะครับเป็นแค่ตัวกลางนะครับมาทำการ PR ประชาสัมพันธ์นะครับคุณขายได้ก็รับคอมมิชชั่นไป
ครับ อืม
ประมาณนี้ถึงไม่ได้ขายนะครับมีค่าใช้จ่ายใช้จ่ายผ่าน
อ่า
BIGBOT ก็มีรายได้กลับมาอีกนะครับเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ครับ
หรืออยากทำเป็นธุรกิจอยากทำเป็นอาชีพก็เป็นนายหน้า Affiliate นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนายหน้า
ครับ
Affiliate เนี่ยกำลังเป็นกระแสนะครับในโลกปัจจุบันนะครับ
อืม ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับสร้างรายได้ของเกมเมอร์นอกจากเล่นเกม
ครับ ใช่ครับ
แข่งอีสปอร์ตได้เงินรางวัลแล้วก็ยังมีช่องทางนี้สำหรับอาชีพเสริมแล้วกัน
อาชีพเสริมนะครับ
นะฮะ ซึ่งผมตอนนี้ผมฟังแล้วผมรู้สึกอยากสมัครละ ช่องทางไหนได้บ้างครับตอนนี้
ช่องทางนะครับก็ add ไลน์ธรรมดาเลยนะครับ add ไลน์คือ
ครับ
bigbot @bigbot_official นะครับแล้วก็ add ไลน์เสร็จแล้วนะครับก็จะมีการลงทะเบียนนะครับในถึงขั้นตอนการลงทะเบียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีรหัสผู้แนะนำนะครับทีนี้รหัสผู้แนะนำเนี่ยผมได้มอบให้กับทางสมาคม
ครับ
e-sport นะครับเป็นผู้ดำเนินการต่อนะครับ
ครับ ก็ได้ฟังแล้วรู้สึกอยากสมัครเลยนะครับมีมือถืออยู่ข้างตัวเนี่ยผมสมัครเลยทันทีเลย
ได้เลยครับ add ไลน์ได้เลยครับ <laughs> add ไลน์ได้เลย
<laughs> ครับ add ไลน์ใช่ไหมง่ายๆเลยครับ
ง่ายๆเลยครับ add ไลน์ครับไม่ต้องโหลดแอปให้ยุ่งยากครับผ่านแอปพลิเคชันไลน์
ก็ ครับ ก็หลังจากได้ฟังแล้วนะนโยบายของทั้งสมาคมกีฬาสปอร์ตประเทศไทยเองแล้วก็ BIGBOT AI ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับน่าจะได้เวลาแล้วนะครับที่ทั้งสององค์กรนะครับน่าจะได้
ครับ
จะได้ลงนามนะครับประสานความร่วมมือนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสันติโหลทองและคุณดนุพงศ์พัฒนผลนะครับลงนามสัญญาว่าทั้งสองคนทั้งสององค์กรนะครับจะร่วมกันเดินหน้าพัฒนาวงการอีสปอร์ตต่อไปนะครับในอนาคตนะครับ ซึ่ง อันนี้คือภาพประวัติศาสตร์เลยนะฮะที่ ธุรกรรมการเงินนะครับเข้ามาร่วมกับวงการอีสปอร์ตของเรานะครับซึ่งอาจจะช่วยตอบโจทย์ในบางเรื่องที่ยังขาดอยู่ในวงการอีสปอร์ตนะครับเช่นเรื่องของปัญหาการ เงินรางวัลล่าช้านะครับหรือว่าการสำรองจ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามี BIGBOT AI เข้ามาในบางรายการบางโอกาสที่สมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยจะได้จัดขึ้นนะครับอาจจะมีการ add point นะครับของ BIGBOT AI เข้าไปใน point เพื่อให้ท่านทำธุรกรรมอื่นๆอีกด้วยนะครับนะตอนนี้ก็ทั้งสองท่านเซ็นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปเพื่อเป็นเกียรตินิดนึงนะครับผมขอทุกท่านทั้งสี่ท่านเชิญครับลุกขึ้นยืนครับ ลำดับต่อไปครับขอสักขีพยานนิดนึงครับพี่ขอเรียนเชิญนะครับคุณภานุพงศ์นะครับองค์คุณารักษ์นะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทยครับขอเรียนเชิญครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับคุณธนาภานะครับศรีบุญญาบารมีนะครับกรรมการอีสปอร์ต สมาคมกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทยขอเรียนเชิญครับพี่ ขอถ่ายรูปเพื่อเป็นเกียรติครับ ขอหนึ่งช็อตฮะ ทีนี้ขอภาพจับมือนิดนึงครับเราจับมือกันแล้วฮะขอจับมือโชว์นิดนึงครับ ทุกท่านที่ฟังดูอยู่นะครับตบมือได้นะครับตบมือออนไลน์นะครับ ก็ ขอพูดคุยต่อนี้ขอขอบคุณคุณพัฒพงศ์นะครับขอขอบคุณคุณแพรพาด้วยนะครับผมขอคุยกับทั้งสามท่านอีกนิดนึงนะฮะ ก็ ทิ้งท้ายแล้วนะครับ ทิ้งท้ายทั้งทีนะครับขอให้ทั้งสองท่านนะครับหรือทั้งสามท่านก็ได้นะครับฝาก อะไรถึง จะเรียกว่าเกมเมอร์หรือว่านักกีฬาอีสปอร์ตก็ได้นะครับมีทั้งสองวงการเลยนะครับมีทั้งสองสายเลยก็ฝากถึงนะครับว่าการมาของเราในครั้งนี้นะฮะหรือว่ามันจะต่อยอดอะไรต่อไปฝากได้เลยครับขอเรียนเชิญเอาใครก่อนดีครับ
นายกก่อนเลยครับ
ท่านนายกครับ
ก็ในฐานะเกมเมอร์คนหนึ่งครับ ก็อยากฝากเพื่อนใหม่ก็คือ BIGBOT AI นะครับ ที่เข้าใจว่าบางอย่างมัน ก็ไม่เคยใช้นะบางทีก็จะงงๆหน่อย นะครับ ถามไปยัง BIGBOT เยอะๆครับ ถามเรายิ่งถามเยอะยิ่งถามยากเนี่ย ก็เหมือนเป็นการเสริมแกร่งให้เขาเหมือนตีบวกให้เขา เพราะเขาเองก็จะได้เรียนรู้จาก พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เป็นเกมเมอร์อย่างพวกเรานะครับ เราจะได้พันธมิตรที่แข็งแรงมากน้อยเท่าใดก็ขึ้นอยู่กับพลังของเกมเมอร์ในประเทศไทยครับอันนี้ก็พี่ติฝากด้วยครับ
ครับ
ครับ ส่วนทางผมนะครับขอเป็นตัวแทนของบริษัท BIGBOT นะครับก็ขอฝาก BIGBOT เอาไว้ให้กับเหล่าเกมเมอร์แล้วก็นักกีฬา e-sport ทุกๆท่านด้วยนะครับ BIGBOT เนี่ยก็เต็มใจที่จะให้บริการอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับขอฝาก BIGBOT เอาไว้ด้วยนะครับถ้ามีบริการอะไรที่ท่านต้องการที่จะใช้บริการแต่ทาง BIGBOT เนี่ยยังไม่ได้เปิดให้บริการหรือจำเป็นที่ต้องอยากจะใช้จริงๆนะครับท่านสามารถส่ง ความต้องการ requirement มาทางบริษัทเราได้นะครับ เรายินดีที่จะพัฒนา และไม่หยุดที่จะพัฒนาให้บริการกับพี่น้องเกมเมอร์นะครับ แล้วก็เรานักกีฬา e-sport นะครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้รับความสะดวกความสบายในเรื่องของการใช้บริการ ในเรื่องของการได้ point ไปใช้จ่ายกันอย่างสบายสะดวกที่สุดนะครับ หากจะติดขัดบ้างในตอนแรกนะครับ ก็ต้องขออภัย ผู้ใช้บริการตอนนี้ด้วยนะครับ เรายังเป็นน้องใหม่นะครับ แต่ขอฝากฝีไม้ลายมือไว้ให้ได้รับชมกันต่อไปนะครับ ขอฝากด้วยครับ ขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับวันนี้ฮะก็ขอขอบคุณนะครับทั้ง3ท่านนะครับที่มาร่วมสละเวลามาร่วมลงนามกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมกันมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบหรือว่าเพิ่งเข้ามากันแล้วแต่นะครับผมครับในวิทยาแสงอนันต์นะครับในฐานะนามของผู้ดำเนินรายการนะครับประกอบด้วยคุณสันติโหลทองนะครับนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยนะครับคุณณัฐพงษ์พัฒนผลประธานกรรมการบริหารนะครับบริษัท BIGBOT AI จำกัดนะครับและคุณวรเศรษฐ์โลดธัญพัฒน์นะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท BIGBOT AI จำกัดนะครับสายสัมพันธ์ใหม่เริ่มขึ้นแล้วนับจากนี้นะครับที่
ครับ
ครับก็แล้วเจอกันใหม่ในโครงการที่ เป็นเขาเรียกเป็นชิ้นเป็นอันได้มากกว่านี้นะครับก็อันนี้แค่พูดนะครับเดี๋ยวเราจะมีโครงการเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างนี้แน่นอนครับวันนี้ขอกราบลานะครับทุกท่านนะครับไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ